สวัสดีค่ะ Topsib เบียน เวลามีใครมาเล่าอะไรให้ฟังสักเรื่อง ที่มันดูแล้วไม่น่าเป็นไปได้ หลายคนมักจะไม่ค่อยเชื่อกันสักเท่าไหร่ นั่นก็เพราะว่าเราไม่เห็นหรืออยู่ในเหตุการณ์นั้นไงล่ะ แต่หลังจากมีคนใช้กล้องบันทึกเอาไว้ กลายเป็นว่าทั้งหมดที่ว่ามาเกิดขึ้นจริงๆซะนี่ เอาบอกแล้วว่าไม่ได้โม้ส่วนจะมีอะไรน่าเหลือเชื่อกันแค่ไหน เตรียมใจรับชมกันให้ดีๆ น้ำผุดจากใต้ดิน พอได้ดูคลิปนี้แล้ว รู้สึกเหลือเชื่อใช่ไหมล่ะว่าก้อนอะไรทำไมมาเคลื่อนไหวอยู่ตรงกลางแม่น้ำแบบนี้มหัศจรรย์เกินไปจนต้องตีเป็นเลขแล้วหรือเปล่าใจเย็นๆค่ะที่เห็นอยู่นี่น่ะเป็นน้ำที่ผุดขึ้นมาจากท่อส่งน้ำกลางแม่น้ำนัมมาทาซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของรัฐเข้าสู่ร่องน้ำบริเวณเขื่อนอาชีโดยเส้นทางการส่งน้ำนั้นจะทำให้น้ำไหลผ่านเส้นทางใต้ดินและปล่อยผ่านปล่องให้ผุดออกมาเหมือนน้ำพุด้วยความแรงของมันจึงทำให้น้ำคุมส่วนปากท่อจนกลายเป็นก้อนดูเหมือนเคลื่อนที่ได้และไหลทะลักออกมาเติมทางน้ำที่เตรียมไว้จนเต็มจนกระทั่งพื้นที่แห้งๆเมื่อครู่กลายเป็นคลองที่มีน้ำเต็ม กระโดดร่มจากเฮลิคอปเตอร์ ใครที่ชอบความสูงและเสียวอาจจะเคยนึกอยากจะกระโดดร่มลงมาจากที่สูงกันสักครั้งแต่สำหรับแก๊งนี้เขาไม่ได้คิดอย่างเดียวอยากทำก็ต้องทำให้สุดว่าแล้วจึงยกพวกขึ้นไปบนเฮลิคอปเตอร์พร้อมกับติดกล้อง GoPro บนหมวกเพื่อบันทึกภาพน่าประทับใจตอนแรกก็ยังไม่กล้าเต็มที่แค่ลงมาห้อยตัวกับฐานจอดเรียกความกล้ากันก่อนจนกระทั่งทำใจได้แล้วจึงทิ้งดิ่งลงมาร่างหมุนกันติ้วๆจากท้องฟ้าโดยมีน้ำและชายหาดรอรับอยู่ด้านล่างแต่หลังจากเล่นเสียวกลางอากาศกันพอแล้วจึงกระตุกร่มกลางและค่อยๆลงมา landing บนชายหาดได้อย่างปลอดภัยเห็นท่าห้อยโหนของพวกพี่แล้วไม่รู้ว่าตอนนั้นขาสั่นกันบ้างไหมนะ กล่องตกและเด้งกลับขึ้นรถเองได้ ถ้าหากของที่บรรทุกไว้ท้ายรถเกิดตกปุ๊บบนถนนตอนขับคงจะเดือดร้อนเพื่อนร่วมทางกันน่าดูคาดว่าเจ้ากล่องโฟมใบนี้จะมีความรับผิดชอบต่อสังคมไหนๆก็ร่วงลงมาเองแล้วขอเด้งกลับที่เดิมและไม่ใช่แค่รอบเดียวนะคะมันตกและเด้งกลับไปเองถึง2 ครั้งที่จริงเรื่องนี้ไม่ได้มาจากพลังงานลึกลับหรือเทคนิคมายากลแต่อย่างใดนั่นเป็นเพราะว่าขณะที่รถวิ่งอากาศที่พัดไปด้านหลังมีการไหลแบบปั่นป่วนเมื่อกล่องโฟมเปล่าที่มีน้ำหนักเบาและพื้นผิวกว้างตกลงบนพื้นถนนแรงเสียดทานจากด้านข้างจึงแทบไม่มีและทำให้แรงตกกระทบมีมากพอที่จะเด้งตัวเองกลับขึ้นรถได้ มาไล่จระเข้ งานนี้ทำเอาศักดิ์ศรีนักล่าแห่งลุ่มน้ำหดหายไปเยอะเมื่อจระเข้ตัวนี้ที่มาแอบดูฝูงม้าเล็มหญ้าเราคิดว่าเจ้าม้าจ่าฝูงคงจะเห็นว่าเจ้าเข้ไม่ได้มาดีแน่จึงเข้าไปจัดการอย่างรวดเร็วทำเอาจระเข้ถึงกับงงและพยายามคลานออกไปเหมือนจะไม่ทันใจม้ามันเลยเข้าไปซ้ำอีกรอบทำเอาอีกฝ่ายทนไม่ไหวรีบโต้กลับด้วยการงับเข้าไปที่ขาของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งทีโชคดีที่เจ้าม้าไม่ได้รับบาดเจ็บยังวิ่งต่อและกลับมาตั้งท่าได้อีกรอบแต่กลายเป็นว่าจระเข้ขอยอมแพ้และถอยออกไปจากบริเวณนั้นแทนแหมโดนเจ้าถิ่นไล่ทั้งทีใครจะอยู่ต่อให้เจ็บตัวอีกล่ะ นากเล่นน้ำหายไปก่อนถึงเมือง กระแสของพายุทอร์นาโดทำให้น้ำในทะเลพุ่งขึ้นมาเป็นลำในอากาศ ที่เรียกว่านากเล่นน้ำหรือโพยน้ำแน่นอนว่ามันสร้างความเสียหายได้ หากเป็นภาพจากคลิปนี้บอกเลยว่าน่าเหลือเชื่อมาก เพราะเป็นเหตุการณ์ตอนที่นากเล่นน้ำลูกเบอร์เริ่มกำลังจะพัดเข้าไปในเมือง พอใกล้จะถึงตัวหาดมันกลับสลายหายไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซะนี่ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้มาซะใหญ่โต จู่ๆไปกันซะดื้อๆแบบนี้เนี่ยนะ แม้จะยังไม่มีใครรู้ว่านาคเล่นน้ำหายไปได้ยังไง แต่ที่แน่ๆถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆเลย พนักงานส่งพัสดุฟิวส์ขาด เป็นเรื่องปกติที่พนักงานส่งพัสดุจะเผลอทำข้าวของร่วงกันบ้าง แต่ครั้งนี้ถือว่าไปกันได้สุดจริงๆ เมื่อพนักงานคนนี้ได้ยกพัสดุมาส่ง แต่เผลอเหยียบฟักทองจนหน้าทิ่ม จึงของในมือร่วงลงพื้น ด้วยความเจ็บตัวบวกเจ็บใจ พี่เขาเลยฟิวส์ขาดอาละวาดเตะกล่องพัสดุ ฟักทองจนเละตุ้มเป๊ะ เอาง่ายๆ คือพังทุกสิ่งนั่นแหละ แม้ตอนนั้นจะไม่มีใครอยู่ แต่เสียใจด้วย บ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิดจ้า เห็นหมดตั้งแต่ตอนแรกจนถึงช็อตสุดท้าย หลังจากที่เขาระบายอารมณ์จนพอใจ สายตาเจ้ากรรมก็ดันไปเห็นกล้องวงจรปิดพอดี งานนี้เลยยอมควักธนบัตรมา 2-3 ใบ ก่อนจะซุกไว้แถวนั้นเพื่อเป็นการขอโทษ แล้วขับรถจากไปทันที ไต่เชือกข้ามบอลลูน พาหนะอย่างบอลลูนที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีคนกล้าเดินข้ามเพื่อเปลี่ยนกันกลางทางจริงๆ โดยเป็นชายผู้กล้าบ้าระห่ำคนหนึ่งที่ไม่รู้ว่าเขานึกคึกอะไรขึ้นมา หลังจากขึ้นบอลลูนไปสักพัก เขาก็จัดแจงย้ายตัวเองจากลำนี้ไปยังบอลลูนอีกลำหนึ่งด้วยการเดินไต่เชือกกลางอากาศ ขณะที่กำลังบินกันอยู่นี่แหละ ซึ่งถ้าเล่าเฉยๆ คงจะดูเหมือนโม้มากเลย ดีนะที่พวกเขาบันทึกวิดีโอไว้ให้ดูเป็นขวัญตา เราเลยได้เห็นอะไรที่เหลือเชื่อแบบนี้ไง โคลนภูเขาไฟปะทุ ปรากฏการณ์อันน่าเหลือเชื่อนี้เกิดขึ้นในโคลัมเบีย เมื่อชาวบ้านได้สังเกตเห็นโคลนพุ่งออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟ โดยบริเวณตรงกลางมีการปะทุในลักษณะคล้ายน้ำกำลังเดือด สร้างความตื่นตกใจกับคนแถวนั้นเอามากๆ เพราะหากตัวโคลนที่มีทั้งความร้อนและสารปนเปื้อนทะลักออกมา อาจกัดเซาะและทำลายวัตถุที่อยู่รอบๆได้ ส่วนสาเหตุของมันคาดว่ามาจากแรงดันก๊าซที่ถูกปล่อยออกมาจากการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลก เมื่อน้ำผสมหินตะกอนจึงกลายเป็นโคลนและโดนแรงอัดเข้า จึงพุ่งขึ้นมาบนพื้นผิวเหมือนน้ำที่กำลังเดือดปุดๆ นี่ถ้าคนถ่ายไม่ใจกล้าพอ เราคงไม่มีโอกาสเห็นอะไรน่าพิศวงแบบนี้แน่ๆ ยอมใจให้เลยจริงๆ เสียงเบสสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหว เวลาไปคอนเสิร์ตที่ไหนก็ตาม เรามักจะได้ยินเสียงเบสสะเทือนตุบๆ ชัดกว่าเสียงเพลงซะอีก แต่สงสัยเจ้าภาพคงจะอยากมันให้สุด เลยทำให้เครื่องเสียงงานนี้มีพลังมากกว่า จนเสียงเบสดังตุบๆ แรงกว่าที่เคย ขนาดคลิปของคนที่นำมาลงยังเห็นถึงความสั่นเลยค่ะ คาดว่าเกิดจากดีเจหรือไม่ก็ผู้คุมเสียงเครื่องดันเสียงเบสออกมามากเกินไปทำให้ความแน่นของเสียงไปกระแทกวัตถุจนสั่นสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวอย่างที่เห็นขนาดดูจากคลิปยังแรงขนาดนี้ไม่รู้คนร่วมงานปอดจะสั่นกันขนาดไหน หรือถอนตึก กว่าจะสร้างตึกแต่ละที่ใช้เวลานานหลายเดือนเผลอๆเป็นปีด้วยซ้ำแต่ไงเวลาทำลายกันที่ชั่วพริบตาเดียวหายวับเหมือนไม่มีมาก่อนซะนี่ไม่เชื่อใช่ไหมล่ะงั้นเราขอยืนยันด้วยคลิปนี้ที่เป็นการรื้อถอนตึกแฟลตชื่อว่า Red Road คิดว่าน่าจะได้เวลา bye bye เจ้านี่แล้วทางบริษัทจึงต้องทำลายล้างด้วยการระเบิดเพื่อให้ทั้งอาคารถล่มลงมาอย่างรวดเร็ว ตุ้มเดียวตึกที่เคยสูงสง่าหายวับไปเรียบร้อยแต่ดันมีเอฟเฟกต์เป็นฝุ่นขนาดมหึมาฟุ้งกระจายไปทั่วจนมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยสิเอาฝรั่งมุงจะรออะไรแยกย้ายบ้านใครบ้านเผือกค่ะ ปลาเชื่องเหมือนน้องหมา สัตว์เลี้ยงขี้อ้อนแสนฉลาดอย่างน้องหมาเชื่อว่าหลายบ้านต้องมีแต่หนุ่มคนนี้มีแค่ปลาตัวเดียวก็เหมือนมีสัตว์เลี้ยงสองตัวแล้วค่ะนั่นก็เพราะว่าปลามันเชื่องเหมือนน้องหมาเลยนะสิวิทน้ำเรียกปุ๊บเป็นอันต้องรีบว่ายมาหาพอเจ้าของลูบหัวลูบหางแม้ระริกระรีมีความสุขแต่ถ้าพฤติกรรมนี้ยังธรรมดาแล้วก็ดูตอนที่เจ้าของให้มันคาบของเล่นสิเจ้าปลาแสนรู้ก็ยังไปงับแล้วคาบกลับมาให้อะไรจะแสนรู้ขนาดนี้ชักไม่แน่ใจแล้วสิว่าตกลงเลี้ยงอะไรปลาหรือน้องหมากันแน่ ตีลังกาชูดบาส การชูดบาสให้ลงห่วงเป็นอะไรที่ยากพอสมควรแม้แต่คนที่เป็นนักกีฬาเองยังใช้เวลานานกว่าจะทำได้แต่หนุ่มคนนี้คงคิดว่าแบบนั้นมันธรรมดาไปโลกไม่จำหรอกเลยขอโชว์ท่ายากด้วยการขึ้นไปอยู่บนแทมโพลีนซึ่งตั้งอยู่ห่างจากแป้นไกลพอสมควรจากนั้นสิคะคุณผู้ชมพี่เขาตีลังกากลางอากาศกับหลังหนึ่งตลบแล้วชูดลูกออกไปฟิลไม่ลงจ้าหลังจากลองมาแล้วหลายรอบทีนี้แหละมันต้องได้1 2 3ลงห่วงไปเรียบร้อยค่ะแม้เกือบหน้าแตกแล้วเชียวนี่สินะที่เรียกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ปรากฏการณ์น้ำพุโซ่ คงสงสัยกับชื่ออันดับนี้กันใช่ไหมล่ะโซ่เนี่ยนะจะมาเป็นน้ำพุได้ถ้าอย่างนั้นเราไปดูคลิปนี้กันค่ะโดยเป็นชายคนหนึ่งที่มาพร้อมกับกระบอกสายส่งสูงภายในบรรจุโซ่ลูกปัดอันเล็กเอาไว้จนเต็มหลังจากนั้นเขาก็ได้ทำการทดลองโยนปลายโซ่ด้านหนึ่งลงจากที่สูงปรากฏว่าส่วนที่เหลือค่อยๆไหลลงไปด้านล่างตามทิศทางการโยนพอความเร็วเพิ่มขึ้นกลายเป็นว่าตัวโซ่มันเพิ่มความโค้งจนสูงขึ้นมาคล้ายกับน้ำพุเลยล่ะซึ่งนั่นก็มาจากแรงที่เกิดจากในกระบอกข้อต่อของโซ่และแรงโน้มถ่วงโลกถ้าใครเหงามากจะไม่มีอะไรทำแล้วก็จะลองไปเล่นดูบ้างก็ไม่ว่ากันจ้า เรือขนส่งพุ่งเข้าหาสนามฟุตบอล ทำเอาคนฮ่องกงที่อยู่ริมฝั่งแตกตื่นกันไปเลย เมื่อจู่ๆเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ที่ควรจะแล่นอยู่กลางทะเลเดินพุ่งตรงเข้ามาตรงสนามฟุตบอลแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยซะงั้น โดยเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับเรือบรรทุกสินค้าของฮันซาซึ่งเบนออกจากเส้นทางเดินเรือและพุ่งตรงเข้ามาแถวชายฝั่งที่เห็นอยู่นี่ไม่ได้มาจากความมึนแต่อย่างใดเป็นเพราะเรือสูญเสียกำลังควบคุมบวกกับแรงลมในทะเลที่พามันเข้าไปในฝั่งดีนะที่ตัวเรือถอยออกไปก่อนที่หัวเรือจะชนไม่อย่างนั้นคงระทึกกว่านี้แน่นอน นกบินค้างกลางอากาศ คลิปนี้ทำให้โซเชียลต้องตะลึงกันสุดๆเมื่อผู้ใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งได้ถ่ายวิดีโอสุดเหลือเชื่อมาเผยแพร่โดยเป็นนกสีขาวตัวหนึ่งที่กำลังกางปีกบินปกติแต่ดูยังไงก็เคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้สักทีและสายไฟที่มันควรจะเกาะได้ก็อยู่ด้านล่างซะด้วยนั่นหมายความว่ามันบินค้างตึงอยู่บนอากาศโดยที่ไม่ขยับเขยื้อนเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไงเนี่ยหลายคนคาดว่าอาจจะเจอภาวะเยือกแข็งกระทันหันขณะบินเพราะถ้าสังเกตให้ดีจะเห็นว่าตัวมันยังกระตุกอยู่เล็กน้อยขณะที่ชาวเน็ตบางกลุ่มเชื่อว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ค้างอยู่กลางอากาศแต่อาจเกาะอยู่บนสายไฟหรือสายเคเบิลเล็กๆที่เรามองไม่เห็นอยู่ก็ได้
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ